ทับทิมเป็นพลอยสีแดง ดั่งดวงไฟ เปรียบเป็นราชาแห่งหิน ที่มีค่าสีแดงของทับทิมเนี่ยนะ มักจะชักนำให้เกิดความรู้สึกนึกคิด ไปถึงเลือดและไฟ ทับทิมเป็นแร่ชนิดหนึ่งอยู่ในตระกูลคอรันดัม ไทยเรียกว่าการุณ อินเดียเรียกว่าคอรุน แร่คอรันดัมมีความหมายครอบคลุมไปถึงแร่ในตระกูลนี้ทุกชนิด โดยเฉพาะชนิดที่มีเนื้อโปร่งแสง มีคุณสมบัติจัดเป็นรัตนชาติ จะมีชื่อแยกออกไปโดยเฉพาะ ก็มีแบ่งเป็นสองชนิดก็คือทับทิม และก็แซฟไฟร์ แซฟไฟร์ แซฟไฟร์นะ อ่านว่าแซฟไฟร์ ตามลักษณะสีของพลอย ชนิดที่มีสีชมพูไปจนกระทั่งแดง เรียกว่าทับทิม ส่วนชนิดที่มีสีอื่นๆโดยทั่วไปเขาก็จะเรียกว่าแซฟไฟร์ คนในสมัยก่อนเนี่ยมีความเชื่อว่าทับทิมสามารถที่จะรักษาโรคไข้เลือดออก หรือการตกเลือดของสตรีได้ หรือบางทีก็ช่วยรักษาบาดแผลต่างๆ นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าทับทิมสามารถป้องกันมิให้เจ้าของเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ ยังช่วยลดความเจ็บปวด และรักษาโรคเกี่ยวกับอาการของกระดูกและก็ข้อต่อ พวกปวดกระดูกก็ใส่ทับทิมก็ดี ชาวอินเดียในสมัยโบราณก็เชื่อว่าหากใครนำทับทิมไปถวายเทพเจ้านะ ต่อไปจะได้เกิดเป็นจักรพรรดิ หรือผู้ปกครองและผู้ผู้ที่มีอำนาจในชาติหน้า ทับทิมเป็นพลอยที่มีค่าสูง บางทีอาจจะสูงกว่าเพชรก็มี และถือว่าเป็นพลอยที่นำความมั่งคั่ง และความสุขให้แก่ผู้ที่สวมใส่ ทับทิมยังเป็นอัญมณีที่มี ก็เรียกว่ามีพลังแห่งจิตวิญญาณอันเปี่ยมล้น และยังมีความสามารถในการปกป้องและคุ้มครองผู้เป็นเจ้าของด้วย โดยทำเป็นเครื่องประดับใส่ติดตัว ถ้านำไปทำหัวแหวนให้ใส่ไว้ที่นิ้วชี้แล้วนิ้วก้อย แล้วก็จะป้องกันเจ้าของให้รอดพ้นจากโรคภัยทั้งหลาย ทับทิมบางตำราก็บอกว่าเป็นพลอยประจำของคนเกิดเดือนกรกฎาคม